สวัสดีครับ พบกับ EV Story นะครับ ไม่ได้เจอกันนานนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแวะชาร์จรถ อ่า ไม่ใช่ครับ จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการใช้งานของรถ mgzsev นะครับ อ่า ตอนนี้ผมใช้มาประมาณเกือบจะ สอง ปีแล้วนะครับ จะเข้าปีที่ สอง ละ ระยะทางที่ผมใช้วิ่งไปก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นสี่พันแปดร้อย กว่ากิโลนะครับ ในระยะเวลาที่ใช้งานอยู่ประมาณเกือบจะ สอง ปีเนาะ ประมาณปีกว่าละ เอ่อ จะมีคำถามว่าตอนนี้รถผมอะค่า เอส โอ เอช อะก็คือค่า อ่า ประสิทธิภาพของแบตเตอรี่เนี่ย อ่า ที่เขาเรียกว่ากันอะไรนะ State of Health หรือเปล่า อ่า ใช่ ก็จะอยู่ที่เท่าไหร่ รถของผมเนี่ยจะ เอ่อ เมื่อก่อนนะที่มันมีปัญหาที่มันชาร์จ ดี ซี บ่อยๆอ่ะ มันทำให้รถผมอ่ะระยะทางหาย อ่า เขาบอกว่าเป็นที่ซอฟต์แวร์ก็เข้าศูนย์มาก็หายนะครับ เดี๋ยวค่อยมาพูดถึงเรื่องนี้กันว่า เออ มันหายเพราะอะไร เป็นเพราะอะไรเนาะ คำถามก็คือว่าตอนเนี้ย เอส โอ เอช ของผมเนี่ย อยู่ที่เท่าไหร่ ตอนนี้รถผมนะครับ วิ่งอยู่ที่ เจ็ดหมื่น กิโล ในระยะเวลา หนึ่ง ปีกว่า วิ่งได้ประมาณ เจ็ดหมื่นสี่พันแปดร้อย กิโล เอส โอ เอช ของผมอยู่ที่ เก้าสิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือว่าแบตเตอรี่เสื่อมไป อ่ะ ผมมีให้ดูนี่นะ อันนี้เป็นแอป Talk นะครับ เห็นไหมครับ มันกลับด้านหน่อยเนาะ อ่า อยู่ที่ เก้าสิบสี่จุดสี่ นะครับ อ่า ก็คือว่าสภาพของแบตเตอรี่หรือคุณภาพของแบตเตอรี่ของรถ mgzsev คันนี้อยู่ที่ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ประมาณ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็จะมีคำถามต่อไปว่า เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อก่อน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วิ่งได้ประมาณ เอาคร่าวๆกันในเมืองก็ สามร้อย กิโลใช่ไหมครับ ที่เคย ที่ผมเคยทดสอบวิ่งแล้วก็วิ่งยาวๆทางตรงเนี่ย ความเร็วที่ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย ก็จะวิ่งได้ประมาณ สามร้อย กิโลเมตรนะครับ หรือว่า สามร้อย กว่าหน่อยๆ ไม่เกินนี้ละ อ่า แต่พอมีคำถามว่า เอาถ้าสมมุติว่าค่าแบตเตอรี่เสื่อมลงมาแล้วเนี่ย สี่เปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อ่ะ ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ รถ mgzsev คันเนี้ยจะเหลือวิ่งได้ได้ระยะทางเหลือเท่าไหร่ ผมก็ลองจับดูแล้วนะครับ มันก็จะได้ประมาณ เอาคร่าวๆเลยนะ ถ้าขี่ร้อยประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสามสิบ กิโลเมตร เอาเป็นคร่าวๆเลขตัวกลมๆเลยไม่เกินนี้แน่นอน สองร้อยสิบ กิโลเมตร ถึง สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรดีกว่า อ่ะ อันนี้ผมแต่ที่ผมลองจริงมันไม่ถึง สองร้อยสามสิบ กิโลเมตรนะครับ จากระยะทางที่เคยวิ่งเมื่อก่อน สามร้อย กิโลเมตรเนาะ ตอนเนี้ยมันวิ่งวิ่งไปละ วิ่งเต็มที่เลยวิ่งร้อยนะในเมืองหรืออะไรก็ช่างอ่ะ มันจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสิบ ถึง สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตรนี่แหละครับ มันก็จะจะเกือบหมดแล้วจะเหลือประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ นี่เคยแบบล่อไปใกล้มินมันที่สุดเลยนะครับ อ่าโอเค สรุปว่าของผมถ้าที่ผมใช้อยู่ ตอนนี้นะครับก็คือว่า แบตเตอรี่จากเมื่อก่อนที่มี เอส โอ เอช อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะวิ่งได้ประมาณ สามร้อย โล พอถึงตอนนี้แบตเตอรี่เสื่อมไปประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ เหลือ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็วิ่งได้เหลือแค่ สองร้อยสิบ กิโลถึง สองร้อยสามสิบ กิโลนะครับ ไม่เกินนี้นะครับ วิ่งช้าๆ เต่าๆ อ่า ประมาณนี้ ต่อไปคำถามอีกคำถามก็คือว่า ก่อนหน้านี้ที่รถไปเข้าศูนย์ประมาณเกือบเดือนเนี่ยเป็นอะไร ปัญหาของผมตอนนั้นที่เจอก็คือว่า รถของผม ที่ใช้งานอยู่ อยู่ๆระยะทางมันหาย ซึ่งสมาชิกหลายๆท่านก็เป็นกันหลายๆคน <laughs> บางคนก็ไม่เป็นนะครับ บางคนรถวิ่งไปเป็นแสนโลแล้ว แสนกว่าโลแล้วไม่มีปัญหาเลย เอส โอ เอส ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรก็ยังมีมันอยู่ที่รูปแบบการใช้งานของแต่ละคนนะครับ ว่า เอ่อ เขามีการดูแลรักษายังไง เขาชาร์จยังไง เท่าที่เปรียบเทียบมาก็คือการชาร์จ เอ ซี ถือว่าเป็นผลดีต่อแบตเตอรี่เยอะนะครับ ถือว่าเป็นการรักษาแบตเตอรี่ได้ดีมากๆนะครับ บางท่านที่แบบ วิ่งไปแสนกว่าโลอย่างเงี้ย ค่า เอส โอ เอช ก็ยังได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ซึ่งแบบโอเคเลยนะ ถือว่าคุ้มแล้วก็ ดีมากๆ ถือว่าเป็นการดูแลรักษาของผมนี่เป็นสายลุยแล้วขี้เกียจรอ เป็นสายแบบ ใช้งานเยอะ วิ่งเยอะ ยังไงก็ต้องใช้ความเร็ว เพราะว่าเวลามีค่านะสำหรับผมไม่ได้มานั่งรอชาร์จ เอ ซี นานๆอะไรเงี้ย ดี ซี อัดได้อัด เต็มได้เต็ม ถึงเวลาเท่าไหร่ก็ต้องใช้อะไรเงี้ยครับ อ่ารถผมนี่ใช้งานเยอะ ไม่มีเวลามาดี เอ ซี นานๆเนาะ แต่ว่าถึงเวลาก็ เอ ซี ตลอดครับ ถ้ามันสมมติจอดไว้ที่ไหนนานๆก็ เอ ซี ทิ้งไว้ แต่ว่ารถผมเป็นรถที่ต้องใช้งานปุ๊บปั๊บ จะรีบก็ต้องใช้ จะไปไหนก็ต้องใช้ ส่วนมากก็จะเป็น ดี ซี ไปแล้ว ก็เลยทำให้คุณภาพของแบตเตอรี่ของ เอ็ม จี แซด เอส อี วี เนี่ย ค่า เอส โอ เอส เนี่ย ถึงได้ลดเร็วต่ำลง พอกลับเข้ามาอยู่คำถาม <laughs> ยาวไปไกลเลย คำถามก็คือว่า ก่อนหน้านี้เป็นอะไร ก่อนหน้านี้เป็นอะไรที่รถวิ่งได้จากปกติ สามร้อย โล หรือ สองร้อยห้าสิบ หกสิบ โล วิ่งได้เหลือ ร้อย กิโล อะไรเงี้ยครับ อ่า หลายๆท่านก็อาจจะเจอเนาะปัญหานี้ คืออยู่ๆรถเราอะวิ่งไม่ถึง ไม่ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลแล้วอะ มันจะหมดแล้วอะไรเงี้ยครับ อ่า ซึ่ง ก็เท่าที่ดูมาก็จะคือมันจะมีค่าดิฟของแบตเตอรี่เนาะ แบตเตอรี่เนี่ยแต่ละโมดูลเนี่ยของรถ เอ็ม จี แซด เอส อี วี เนี่ยมีอยู่ เก้า ยูนิตเนาะ เก้า ยูนิตเนี่ยแต่ละยูนิตเนี่ยมันจะมีค่า max ค่า min ของแบตเตอรี่อยู่ ค่า max ค่า min ของแบตเตอรี่เนี่ย ซึ่งซอฟต์แวร์ของรถหรือว่ารถ เอ็ม จี เนี่ยมันจะอ่านค่า max ค่า min มาไก่มาเฉลี่ยกันเขาเรียกว่าค่า diff โวลต์อ่า diff โวลต์ก็มี diff max โวลต์ diff min โวลต์อ่ะเขาก็จะมาเฉลี่ยกันว่ารถ เอ็ม จี เนี่ย ในแต่ละ unit เนี่ย ค่าการ diff ของ โวลต์เนี่ยมันมีความต่าง diff กันเยอะเท่าไหร่ ซึ่งรถของผมรู้สึกตอนนั้นจะ diff อยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยห้าร้อย มิลลิโวลต์ถือว่าเยอะสูงมากนะครับ ซึ่งมาตรฐานเขาบอกว่าห้ามเกินของศูนย์นะที่ผมถามช่างมา ประมาณไม่ไม่ไม่ต่ำไม่ให้เกินอยู่ที่ให้อยู่ range อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ มิลลิโวลต์ขึ้นลงบวกลบตรงต่ำๆยิ่งแบบยิ่งต่ำยิ่งดีอ่าให้ค่ามันต่ำซึ่งรถของผมเนี่ยมันเกินมันประมาณห้าร้อยกว่ามิลลิโวลต์ มันก็เลย รถก็เลยเหมือนมัน มันฉลาดเนาะมันก็คงกลัวแบตมันเสื่อมอะไรอย่างเงี้ย อ่าก็ทำให้เราอ่ะวิ่งได้น้อยลงเหมือนบังคับให้เราเออมึงขับไปแป๊บนึงต้องรีบชาร์จนะไม่งั้นเดี๋ยว แบตเตอรี่มันจะเสื่อมนะเดี๋ยวกูจะได้เคลมให้มึงก่อนสิบแปดไอ้แปดปีนะอะไรเงี้ยเออมันก็เป็นรูปแบบการรักษาของระบบหรือว่าซอฟต์แวร์ของรถที่ จะป้องกันไม่ให้การเกิดการเสื่อมของแบตเตอรี่อันนี้ผมคาดเดาไว้ประมาณนี้ <laughs> ซึ่ง มันก็ดีนะมันก็ save เรา save แบตเตอรี่ของเราอ่าแบบมึงขับไปร้อยโลมึงต้องรีบชาร์จแล้วค่า diff มึงไม่ได้แล้วแบตมันจะเสื่อมถ้ามึงขับไปเยอะกว่านี้แล้วเดี๋ยวแบตรถไปเร็วกูจะต้องมาเคลมให้มึงไม่ได้นะอะไรเงี้ย อันนี้ผมเดานะพูดขำๆกันเนาะก็ หลักการก็ประมาณนี้นะครับมันจะมีค่า diff โวลต์ค่า min โวลต์แล้วก็มันจะเป็น diff ออกมา ยิ่งค่า diff เยอะรถก็จะทำให้ฟ้องว่ามันมีความห่างของ gap ของแบตเตอรี่ในแต่ละก้อนซึ่งมันไม่เท่ากันอาจจะทำให้เป็นส่งผลเสียเกิดเอฟเฟกต์อะไรต่อโมดูลหรือว่า unit ของแบตเตอรี่ต่อโมดูลนั้นๆนะครับมันก็อาจจะเป็นการป้องกันไว้ซึ่งหลายๆคนก็เข้าศูนย์ เขาก็ทำการปรับ balance ให้ให้ค่า diff จากปกติห้าร้อยของผมตอนนี้เข้ามาศูนย์ทำเสร็จตอนแรกเนาะก็ตกลงมาเหลือประมาณ ห้าสิบหกสิบ มิลลิโวลต์ซึ่งตอนเนี้ยถ้าเรายิ่งขับเยอะๆยิ่งอะไรเนี่ยเหมือนรถมันก็ปรับของมันไปเองแล้วตอนนี้ค่า diff ของผมมันก็อยู่ประมาณแปดมิลลิโวลต์เห็นไหมครับเนี่ยช่องเนี้ย เนี่ย ค่า diff ของผมก็ลงมาเหลือแปดมิลลิโวลต์ก็ขับได้ปกติอ่าเกินร้อยกิโลแล้วแต่ว่าถามว่ามันจะไม่เต็มประสิทธิภาพไหมมันก็คงไม่เต็มเพราะว่าค่า เอส โอ เอช ของผมมันมันลงมาเยอะแล้วเนาะอ่ามันลงมาเหลือแค่ เก้าจุดสี่ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งระยะทางมันลดลงอยู่แล้วแหละคุณภาพของแบตเตอรี่บอกเลยว่า จะใช้ยังไงจะไม่ใช้ยังไงมันก็ต้องเสื่อมอยู่ที่ว่าจะเสื่อมช้าเสื่อมเร็วอยู่ที่การใช้งานของแต่ละคนนะครับ โอเคครับวันนี้ก็คร่าวๆนะครับก็มาพูดไม่ได้มานานเนาะก็มาบอกกล่าวอะไรนิดหน่อยว่าเออรถใช้มาแล้วเป็นยังไงมันเจออะไรมา ซึ่ง ก็เป็นผลเอฟเฟกต์หรือว่า เป็นประสบการณ์นะครับมาเล่าสู่กันฟังแล้วกันครับเนาะว่าเอ่อขับมาเจออะไรมั่งว่าวิธีการขับอย่างนี้การชาร์จอย่างเงี้ย มันมีผลเสียต่ออะไรกับการใช้งานของรถยนต์ไฟฟ้าในชีวิตประจำวันซึ่ง บอกได้เลยว่าถ้าไม่มีปัญหาอะไรพวกนี้ถือว่ามันโอเคคุ้มค่าต่อการใช้งานเยอะนะครับ เพราะว่ารถผมก็ไม่ได้เติมน้ำมันเลย แค่ชาร์จอย่างเดียวเลย ก็ถือว่าคุ้มค่าครับประหยัด อ่า เข้าศูนย์มานี่ก็คือเสียเงินน้อยมาก ประหยัดค่าน้ำมันมาก ไฟก็ฟรี ซึ่งบ้านก็มีโซลาร์เซลล์อยู่แล้วก็ ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายในการใช้รถในชีวิตประจำวันนะครับ โอเคครับ ไว้คลิปหน้าจะมีอะไรมาเล่าให้ฟังอีกนะครับ ขอบคุณครับ